เฮ้ยนี่ไง
เอา
เล่น โอ้โห
โอ้ย มีสี่มีห้าโอ้โหเป็นไง
มีซ่าโอ้โห โมโหคุณว่ะ
เออมันเป็นไงครับมากับไต่ทอด
เอ้
เป็นไง
ยคอกแรกของปี โอ้โหถอดอยู่แล้ว ผมถอดโดนนะโอ้โหกดโอ้โหกด เอา
เอ้า
เอ้ย Let's go.
เขาอยู่ลายเรือเขาผ่าเลย
ไอ้ว่าควักหลุดไอ้นี่ควักนี่ เพราะว่าไอ้ก็ไล่จากนี่แหละเข้าไปนั่น
มันหลุดอ่ะ อันนี้มัน เจ้ามาถึงที่ ระยะนี้ฮอดปะ เดี๋ยวใกล้กันอยู่
เอา ใกล้ก็ดีขึ้นหน่อย จริงๆก็ตีถึงเลยเด้ ขอบนี่ครับข้างหน้านี่แดงๆเลย เอา อุ้ย
อุ้มอุ้ม
ครับมา
เก็บเลยเก็บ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 แล้วซ้ำเก็บแล้วซ้ำมีอาการมีอาการ ที่เดิมที่เดิมที่เดิมแดงๆที่เดิมเลย
โอ้
โอ้ตีบอดเก็บเลยตีบอด เห็นว่าแดงๆไง เก็บเก็บ
เห็น
เก็บไปโอ้โห เอาเออตีน้ำเฝ้าเอาขึ้นแล้วโอ้ย
ปล่อยดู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 
เอา
โอ้ย
ไปผ่านก็ ที่เดิมที่เดิมที่เดิม หัวแดงๆไหลเนี่ยไหลอยู่นะหัวน่ะโอ้ที่หัวมาหักแท้ เก็บเก็บเก็บฝุ่นเข้าไปใต้แล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปพุ่นแล้วไปพุ่นแล้ว
เข้าไปใต้เข้าไปใต้อยู่เลย เออไกลไปเยอะนี่ได้ไหม ไล่ไล่ไล่เก็บเลยเก็บเลย พวก
สิบ่ใส่ปากแล้วบ่เฮ้ย
แม่นเซปักเลย ยังเห็นอยู่ยังเห็นอยู่ยังซ้าย
การที่
ยังซ้ายยังซ้ายยังซ้าย เห็นว่าแดงวะ
เห็นเดี๋ยว
นะกำลังขึ้นละกำลังขึ้นละ และสวยนี่
อุ้ยไผ่
เก็บเลยเก็บเลยเก็บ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 แล้วย้ำเก็บแล้วย้ำ
มันวืดใส่อยู่
เห็นแล้วนั่นแหละ
ยำอีกวะ
ยังอีกแค่ไหม
โอ้ เกือบ เอ้ยนี่ไง
เอาสวยบอกแล้ว บอกแล้วเห็นตัวมาเมื่อกี้ กำลังนั่นเลย โอเค โอ้ใหญ่ใหญ่
โอ้ใหญ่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  คอกแรกครับ
กด
โอ้โห
โอ้ ย บอกแล้วใหญ่ครับพี่ เอาเล่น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 
โอ้โห
โอ้ย มีสี่มีห้าโอ้
มีซ่าโอ้โห
ย ใจเย็นครับ โอ้เต็มปากเต็มปากใจเย็นเลย
นี่
เต็มปากเลย
คอกแรกของปีน้ำทอน โอ้โห
โอ้ ยบอกแล้ว เอา
โอ้โห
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 เป็นไง
โมโหคุณว่ะ
มันเป็นไงครับมากับไต่ทอด
เอ้ยคอกแรกของปี
เป็นไง
เป็นไงเป็นไงครับผม
นี่
มาแล้ว
โคตรใหญ่
โคตรใหญ่ นี่ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับคอกแรกของปี น้ำทอนนะครับน่าจะมีอะครับผม ให้แบบต่ำๆนะ 4 ครึ่งใหญ่ๆก็ประมาณ5นิดๆนี่ครับ คอกแรกของปีน้ำทอนนะครับ หวานเจี๊ยบครับผมกับนี่ครับวันนี้ใช้ ตัวนี้ใช้เป็นปลั๊กนะปลั๊ก V-Band นะกับ สาย P VIPER Premium PE 2.5 ครับสีแดงนะครับผม นี่โอเคไซส์นี้ก็เอาอยู่นะครับเล่นกลางน้ำนะ โอเคครับ เก็บคลิปถ่ายรูปหวานเจี๊ยบทำสำเร็จแล้วเอ้ย3 วันติดติด บวกกัน ไข่จูครับ
มาหมองกล้องใช่ไหมกลับมาหมองกล้องใช่ไหม อุ้ย โอ้ยเอาไปตีไปซ่องเกาหุ่นนี่ มาออกมาไปออกมาเอามาใส่พี่ โอ้พี่พี่แล้ว
นี่
มาว่าตามมาว่าให้นี่
โอ้ยถอดอยู่แล้ว โอ้ยถอดอยู่แล้ว นี่ไง
ตัวใหญ่กัดครับรู้เลยว่าตัวใหญ่กัด
ตัวใหญ่กันครับผมถอดดูนะโอ้โหกดกดโอ้โหกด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 ครับเดี๋ยวสวิงนะ สวิงนะเข้าข้างในแล้ว เดี๋ยวสวิงนะ สวิงติด สวิงติดครับสวิงติดโอ้
โอ้ กันไปกัน
เดี๋ยวโอ้ยไอ้สวย อยู่นะอยู่นะอยู่นะ ไม่ใช่ว่าหาง
จาก
ไม่ใช่ว่า เอาหมดเลย ใส่สวยครับ สาม
เออ
สามสี่
จบคู่
กัดกู้อุ้ย ใหญ่
บอกแล้วว่าตัวใหญ่เอามากัด
อุ้ยฮอตพอๆกันว่ะ เอา
เอ้า
เอ้ยเกือบ
มีคนขิงเราแล้ว
เมื่อกี้
มีคนขิงเราแล้วหนึ่งวันเนี้ย
เอาอีกที เอ้ยนี่เก็บให้เรียบครับวันนี้เก็บให้เรียบอ่ะโชว์กล้องหน่อยเดินมาโชว์กล้องเร็วนี่ครับเฮ้ยตกน้ำนี่
เหลือหน่อยหลาย
ชะโดน้ำทอนนะครับแม่คอกแต้มที่2วันนี้ ไต่ทอดจัดให้ นี่ครับ
ก็ไม่เล็กนะครับ
ไม่เล็กนะครับโอเค
ยอดครับ
หวานเจี๊ยบ